ทำอยู่หนึ่งอย่างนั้นถูกมันหลาย
อันนี้มือโปรนะคะ มือโปรในการกู้เป็ดนะคะ ประสบการณ์เพียบใช่ไหม ประสบการณ์จากอะไร
ลาบ
ลาบเป็ด
ไม่ใช่ว่าพี่บ้า
ต้ม ย่าง
โอ้เสียดายเนาะตอนนั้นน่ะโดนมันโดนหมากัดตั้งเป็นสิบกว่าตัว เอาไปฝังหมดเลยอ่ะ
จะไปจะไหล
เออตอนนี้เอาน้ำออกแล้วมันจะมันจะมันจะเบาเลยนะ
น้ำออกก็ทีละขึ้นตักเลยได้ป่ะ
ขึ้นขึ้นตักได้
มันที่ไหลเขาที่นั่นนี่มันน่ะ
มันมาจมนะวะได้ป่ะ เดี๋ยวตักตักน้อยเลยก็ปล่อยลงขึ้น
แล้วก็ขึ้นมาที่เก่า
นะ
ทีละมาถึงนี้ได้ป่ะทีละมาทางกองอยู่ ที่ได้อยู่นะ ทีละมาถึงนี้ทีละ
เอาคือแบบ
เขาเจอ
มึงเปล่าใหม่มึงจะยาวนี่มากันนะอันนี้ปล่อยมันก่อน ดูแล้ว
เอาไม้เอาไม้ค้ำเหรอ
อันนั้นอันเล็กกระบาลนี่
เอาต้นกล้วยไม้ใหญ่ๆ
อ่ะหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
นะ
นี่ดีกว่า
เดี๋ยว
ระวังขานะตัวเอง
เยอะเกินเยอะเกินเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น ไหนไหนไหน ไหน ไหน
ไม่นะ
ใหญ่ลงไปน้ำนี่เลย
ต้อง
นี่นะตรงนี้เดียว
มันปีนออกไง นี่ละเอาตัวนี้
เยี่ยมเลย
มัดมัดหางตึงไว้ก่อนมัดตอนนู้นตึงแล้วใช่ไหม ทีละมัดตอนนี้นะ
ทีละไหมนี่อันนั้นไม่ต้องยุ่งเลยทีละนะ
เออนั่นมันอยู่ละ
อันนั้นมันดกแล้ว
อันนั้นตรงไว้แล้ว
เออ มาซอยกันเอียงทั้งนี้อ่ะ
มันก็พื้นก็ลื่นดีอีกต่างหาก เนาะ
ยกขึ้นเลย
ยกยกขึ้น ไอ้ไม้มันที่งัดต้องยกขึ้น
ยก เนี่ย ว่าถ้าถ้ายกขึ้นให้ปิ้งปั๊บจะตักน้ำนะไม่ใช่หรอกรีบตัก อุ๊บ เอาไว้ไว้อย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
เนี่ยน้ำเขาจะ
เราก็เอาน้ำออกใช่ไหม
ยก
นี่ปล่อยเนี่ย
ยกขึ้นนี้
เอาเลยปิดปิดตักน้ำได้เลยนี่รัดไปเด้อนี่หูหลัง
ให้เขาลงไปตักไหมล่ะ
มันไทยก็ลงไปตักไม่ได้นะมันลื่น
เขาเขาลงไปตักในเรือไง เออน่ะ เขาท่าเขาท่า
เออถึงไง เอาเอาไปแล้วนะ
<laughs> มันตกใจ เขาท่าแล้ว
อย่าอยู่ไปเด้ออย่าอยู่ไปเด้ออย่าพันเด้อ
เออ
ยกไว้อย่าพัน
ปัญหาก็บันได
ว่าเอาเป็ดเอาเป็ด
เขาเขาบอกว่าไงนะมาเอาเป็ดเหรอ
เป็ด
<laughs> รีบวิ่งเลยเหรอ
ลาได้กับแก้มแล้วทีละ หวานปากเลยทีละ
ที่ไหนได้เป็ดตัวนี้ใช่ไหม
บอกว่าพามาเอาเป็ดพามาเอาเป็ด
จับเป็ดขึ้นจากน้ำนะ
จับเป็ดขึ้นจากน้ำเหรอ
ว่าเป็ดจมน้ำผมมีใครเชื่อนะ
เออบอกว่าเป็ดจมน้ำด้วย
ผมไม่ใครเชื่อว่าเป็ดจมน้ำ
ไอ้ชนนี่มาแล้วชนนี่มาแล้วชนนี่ตาย
อ่ะ
แกเชือกตัวนั้นซะ แกเชือกตัวสีขาวซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งเพิ่งแหแหมันว่าได้ก่อนเขาแก้ไงดอก
นะเราไม่ได้เลย
เอาตายตายหมดก่อน
ไอ้มัดอยู่ใต้เอาออกยัง
ยัง
เดี๋ยวเอาเคี้ยวก็เอาไว้แล้วมุดเอาเคี้ยวก็เอา มีเคี้ยวครบๆมาก็ดึงปุ๊บดึงปุ๊บ
อ่า
เชือก ไอ้ที่หมุนก็ไปพัดนะ
มันหมุนเข้าไปตั้งเยอะเนาะ
หรือหรือหรือฝาแดงนี่ถอดได้ปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้าฝาแดงนี่เปิดได้ก็เปิดฝาแดงนี่ปั๊บก็คว้าบนเลย
เออ
มันต้องเปิดได้ไหมเพราะมันจะสูบมะนาว
เนาะ
ถอนกล้าเองเหรอ
แล้วแล้วช่างก็ทำไงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ถอนกล้าเองหรือว่า
สนใจเองทำเองเนี่ยทุกอย่าง
หรือว่าทุกอย่างห้าร้อย
ห้าร้อย
ก็ทั้งวันน่ะ
ทุกวันหรอ
ทั้งวันไหม
ทำแม่กันยุดเนี่ย
เออ
หมายถึงว่าถอนกล้าด้วยไหม
งานสนใจน้ำนี่
ห้าร้อยหรือว่ามันเขาเขามีกล้าให้อยู่แล้วแล้วมันดำเฉย
ผลเองรับเองเห็นมั้ย
ฮะ
ผลรายงานแล้วเขา งานที่นี่ที่แบบนั้นอย่างไร
เออ สำเร็จไหมสำเร็จไหมนี่
ฮะ
สำเร็จยัง
เดี๋ยว
ริบแล้วเหรอ เออ เออ
ตักกำลังนั้น
เออพอดีเลยอ่ะกลับบ้านก็ไม่ต้องอาบน้ำ มีคนฉีดน้ำให้อย่างดี
นะ
พอเราบอกด้วย หายใจบอกก็บอกด้วย
ใช่ หายใจไม่ออกกระบอก
แล้วแล้วก็
ห้าแผน
นี่